สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Don't Starve Pocket Edition นะครับ โอเค เริ่ม เลือกตัวละคร อ่า เอาเป็นเวเบอร์นะครับ เวเบอร์ ก็จะเป็นตัวละครลูกรักของผมนะครับ ก็จะเห็นมันบ่อยหน่อย โอเค กดเริ่มเลย โอเค ผมรู้สึกว่าเวเบอร์มัน มัน อ่า มัน มันเก่งดีนะครับ คือแบบ มีแมงมุมเป็นเพื่อนด้วย คือแบบ อ่า ใช้ สามารถใช้แมงมุมไว้ปกป้องเราได้นะครับ ผมโคตรเกลียดเลยเวลาหมามันวิ่งมากัดเราอะแล้วเราแบบ หลบไม่ได้นะ คือแบบของก็ไม่มีอะแล้วโดนหมากัดตาย โอ้โห โคตรเฟลเลย โอเค เริ่มแหละ มา วันแรก ไม่มีอะไรครับ น่าจะเก็บ เก็บดอกไม้ก่อนครับ สิบสอง ดอกนะ เพื่อเอาไปสร้างหมวก เพื่อรักษาค่าสติเอาไว้ โอเค จังหวะนี้ก็ตีผีเสื้อไปด้วย เอาไว้กิน ผีเสื้อนี่ก็ ช่วยเราเพิ่ม เอ่อ ช่วยลดสิ เอ้ย ไม่ใช่สิ ช่วยเพิ่มค่าความหิวกับพลังชีวิตนะ กับเลือดเนี่ย สองอย่างเนี่ย โอเค เอ้ย ผีเสื้อ ผีเสื้อ ต่อย สแมัชเอ้ย สแมัช นี่ไง แตก โอเค เกมนี้คือผมเล่น เล่นมาหลายวันแล้วนะ แต่ก็ รู้สึกว่าเล่นยากนะครับ ผมยังไม่เคยอยู่ได้ถึง ยี่สิบ วันมาก่อน เฮ้ย ไม่ใช่สิ สามสิบ วันนะ ผมอยู่ได้สูงสุดประมาณ ยี่สิบสาม วัน แค่นั้นก็ตายแหละ เข้าหน้าร้อนก็ตาย เข้าหน้าหนาวก็หนาวตาย โอ้โห ก็เลยรู้สึกท้อ ก็เลยมาอัดคลิป แล้วก็มาให้ทุกคนดู เพื่อกระจายความท้อ อุ้ย ตายซะ เอาตาย ไม่โดนว่ะ แตก นี่ไง ได้แหละ เออ คือเกมนี้ผมซื้อนะ คือมันลดราคา อยู่ที่ประมาณ สามสิบหก บาทนะ ประมาณนั้น น่าจะ สามสิบหก บาทแหละ ผมซื้อ แล้วก็มันมีสองภาคนะ คือผมซื้อมาทั้งสองภาคเลย แต่ภาคที่สองเอาไปก่อน เล่นภาคแรกก่อนนะ ผมรู้สึกว่าภาคนี้ยากมาก ภาคนั้นก็น่าจะยากเหมือนกันแหละ โอเค เอ้ย เรายังไม่เจอก้อนหินไอ้นั่นเลย เอามาคาบขวาน เฮ้ย คือเออ ลืมบอกไปนะ คือเวเบอร์มันจะมีไอเนี่ย รังแมงมุมเนี่ย spider egg มันจะมีไอ้สไปไอ้ไข่แมงมุมเนี่ย ติดมาด้วยนะ คือเราสร้างที่ไหนมันก็จะ มันจะก็จะมีรังแมงมุมออกมานะ คือแล้วเราเอาอาหารเอาเนี่ยไอ้ monster meat เนี่ย monster meat เอาไปให้ แมงมุมกินนะ แล้วมันก็จะเป็นเพื่อนเรานะ โอเค ตอนนี้เก็บดอกไม้ก่อน เจอผีเสื้อก็ให้ตีไว้นะครับ ผีเสื้อนี่คือช่วยเราได้เยอะเลย หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดหยุดนี่ไง โอเค เดี๋ยวครับคาบขวานก่อนดีกว่า โอเค ได้ขวานละ มา อืม ขาดดอกไม้อีก อีกดอกเดียวนะ เราก็จะได้หมวก ดอกไม้นะ เอาไว้ลดค่า เอ้ย เอาไว้ ใช่ เอาไว้ป้องกัน ค่าสติลดนะ เจอไอเนี่ย มันชื่ออะไรวะ เบอร์นัทเหรอ ไอ้ลูกเบอร์นัทเนี่ย ผมอ่านถูกไหมวะเนี่ย สามารถปลูกได้นะ นี่ ถ้าปลูกไว้ก็ จะไม่ทำให้บอสต้นไม้โกรธนะ ถ้าเราไม่ปลูกก็ตัดอย่างเดียวอะถ้าเราตัดอย่างเดียวก็จะมีบอสออกมานะ มันก็จะมาไล่กระทืบเรา แต่ก็ไม่เป็นไรนะ คือมัน คือเอาไว้ เอาไว้อย่างนั้นก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องปลูกหรอก คือเอาไว้เวลาเราเจอ monster อะไรมา ไล่ฆ่าเรา เราก็ วิ่งไปหาบอสต้นไม้นะ แล้วก็ให้มันช่วย คือผมชอบทำแบบนี้นะ โอเค ตอนนี้เรา สร้างหมวกได้แล้วนะ โอเค นี่ต้น เบอร์นัทใช่ไหม birch nut tree แล้วก็มีต้น evergreen นะ โอเค ตัด ตัด โอเค มานี่พุ่มเบอร์รี่ เมล็ดพืช โอเค ตัดต้นไม้ โอ้โห นี่ก็ตอนเย็นแล้ว จะค่ำแล้ว เราต้อง คือวันแรกผมจะไม่ จะไม่สร้างที่อยู่ก่อนนะ คือผมจะ หาที่ที่ผม ผมอยากอยู่ก่อนนะ หาที่ที่เราจะอยู่ก่อน หาที่อยู่ก่อน แต่ยังจะไม่สร้างตอนนี้นะ แถวนี้ยังไม่ค่อยเหมาะนะ ผมจะหาที่ที่มีรังแมงมุมเยอะๆนะ คือแบบจะได้ จะได้สร้างเพื่อนไว้ด้วยเยอะๆนะ คือ เราเล่นเป็นเว็บเบอร์เนี่ย คือเราอย่าไปอยู่ใกล้หมูนะ คือเราเป็นเหมือน monster อะ เพราะว่าเราเป็น เหมือน monster อะ คือคือแบบเข้าไปใกล้ๆหมู คือหมูมันจะวิ่งไล่ตีเราเลย คืออย่าไปใกล้หมูนะ โอเค เฮ้ย ตัวตุ่นเหรอ ตอนนี้ เออ อืม เก็บของไปเรื่อยๆครับ หาที่อยู่ เอ้ย ตรงนี้ ผมจะไปตรงนี้ดีกว่า อืม โอเค ลงไปข้างล่าง คือแมปในเกมนี้มันก็กว้างอยู่พอสมควรเลยนะ คือผม เล่นมาทุกตาแต่ละตาเนี่ย ไม่เคยสำรวจครบเลย คือตายก่อนตลอด คือ อันนี้คือผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะ คือผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ผมจะเล่นประมาณสักสองวัน เอาคลิปละสองวันก็พอ สองวันในเกมนะ เออ ใช่ เราจะเอาคลิปสักสองวันในเกม เราก็จะ ทำเป็น เราก็จะลงคลิปไปเรื่อย อัปเดตไปเรื่อยๆนะ ว่าเราจะอยู่ในรอดได้นานแค่ไหน โอเค ตัวนี้ก็จะค่ำละ เราสร้าง อันนี้ไปก่อน ถอด โอเค เอา ถือถือ นี่ เดินฮะ โอ้ มืดมากนะ คือเกมนี้ถ้าเราไม่มีกองไฟนี่คือ แย่เลยนะ คือแบบเราอาจจะโดนตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ในเงามืดๆเนี่ย ทำร้ายเอานะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องจุดไฟ <coughs> ต้นเบอร์รี่เก็บไปด้วย โอเค เอามาสุดแล้ว สุด สุดทาง ที่จริงแล้วผมอยากหาที่บึงนะ อยากอยู่ที่บึงอ่ะ มันจะได้แบบ มีแมงมุมเยอะๆหน่อย เอ้ย มันสุดแล้วเหรอวะเนี่ย เก็บก้อนหิน แครอท เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้มันคืออะไรวะ ไฟ ไฟมาอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ ตอนนี้ ยังไม่เช้านะเราต้องอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเช้าอ้าวทอสก็จะหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวออกอ้าวเฮ้ย เรียบร้อย โอเค เก็บ คือเราเดินสำรวจเราจะลืมเก็บอาหารไปด้วยนะครับถ้าเราไม่มีอาหารกินนี่คือ เราอาจจะตายได้นะ เกมนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเล่นยากเลยนะ คือ การที่จะเราจะชีวิตรอดในแต่ละฤดูนี่คือแบบ ก็รู้สึกว่ายากอยู่นะ ฤดูร้อนก็ร้อนมากจน ตายเลยนะ ฤดูหนาวก็หนาวจนตายเหมือนกัน เอ้ย ตรงนี้เจอ เจอบ่อน้ำเหรอ มันน่าจะมีกบอยู่แถวๆนี้นะ อือฮึ ตอนนี้เราหิวหิวแล้วนะ แต่เราจะยังไม่กินนะไปหาที่อยู่ก่อน หารังแมงมุมก่อนตอนนี้ เดินตามทางนี้ไปเราจะเจออะไรไหมวะเนี่ย โอ้โห ขี้เกียจเดินตามเดินขี้ขี้เกียจเดินตามทางเดินละ เราขอ เดินเองดีกว่า หาบึงอยู่นะ เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่ะ เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย ผมเล่นมาหลายตาแล้วนะแต่ยังไม่เคยเห็นในนี้มาก่อนเลย เฮ้ย หรือเราจะสร้างตรงนี้เป็นบ้านเราดีวะ อุ้ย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  อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โว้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  เฮ้ย ไหม้หมดแล้ว มีอะไรให้เก็บได้บ้างเนี่ย อ้าว ตาย โดนไฟเผา อะไรวะเนี่ย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้แหละ เดี๋ยวมาแก้มือใหม่โอเคไปละ